สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอโจนะครับ วันนี้โอโจมีเจ้าตัว Isuzu Highlander V-Cross นะครับ ตัวท็อปสุดของเราเลยนะครับ ตัว M Auto นะครับ มาดูกันว่าผมจัดโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ ไปดูกัน นี่เลยครับ เห็นไหมครับ สีตัวรถเงาตาแตกขนาดนี้ โอโจจัดเคลือบเซรามิก เจ็ด เอช One Shot ให้กับลูกค้านะครับ ดูสิครับ สำหรับคนรักรถผมว่าโดนจิตโดนใจแน่นอน นี่เลยครับ อีกอันนึงพรมเข้ารูปรอบคันนะครับ เป็นพรม หก ดี ดูแลรักษาง่ายนะครับ และทนทานมากๆ และสำคัญเลยขาดไม่ได้ครับ กล้องบันทึกหน้ารถ และนี่เลยฟิล์มเซรามิกจากค่ายอันติเมทนะครับ มืดนอกสว่างใน เรามาดูกันว่าจะสว่างในจริงหรือเปล่า นี่คือจากด้านนอกนะครับ และนี่คือจากด้านใน โอ้โห เป็นยังไงครับ เคลียร์ชัดขับง่ายแน่นอนลูกค้าปลอดภัยทุกการขับขี่ครับผม ที่พูดมาทั้งหมดคือฟรีทั้งหมดเลยนะครับ โอโจจัดให้ลูกค้าเลย ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มสักบาทเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้เซ็ตดูแลรักษารถแบบนี้ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย บ๊ายบาย